สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับการสู้รบนะครับระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ดุเดือดนะครับโดยที่รัสเซียก็พยายามที่จะยึดเมืองโพคอฟนะครับให้ได้พื้นที่นะเพิ่มเติมมากขึ้นหรือจะเข้าถึงเมืองหลวงเคียฟเลยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับส่วนทางยูเครนก็ยังคงยึดมั่นนะครับอยู่ในภูมิภาคดอนบาสนะครับถึงแม้จะสูญเสียกำลังพลไปเนี่ยน่าจะราว1กองพลแล้วนะครับตามที่ทำข่าวก่อนหน้านี้นะครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้ครับเพื่ออัปเดตสถานการณ์ บอกใบ้การยอมแพ้ครั้งใหญ่ของเซเลนสกี้หรือไม่นะครับเหนื่อยโดยการโจมตีทางทหารของปูตินประธานาธิบดียูเครนกล่าวว่าอะไร สงครามยูเครนจะยุติภายในสิ้นปีนี้หรือไม่พอแล้วข้อความที่หาได้ยากนะครับของเซเลนสกี้ที่เหน็ดเหนื่อยต่อความขัดแย้งยูเครน ประธานาธิบดียูเครนนะครับพูดว่าสันติภาพแม้ว่าการรุกรานทางการทหารเคิร์ด สงครามในยูเครนนะครับต้องจบในฤดูใบไม้ร่วงนี้ประธานาธิบดียูเครนนะครับวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวในช่วงระหว่างการประชุม1เนโต เซเลนสกี้นะครับได้เร่งเร้าเนโตที่จะเพิ่มความกดดันต่อรัสเซียที่จะตกลงต่อพจน์สันติภาพต่างๆสำหรับการหยุดยิงหนึ่ง เซเลนสกี้นะครับได้พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐลอยออสตินที่ฐานทัพอากาศนะครับแรมสไตน์ในเยอรมัน ประธานาธิบดีของยูเครนนะครับยังได้ร้องขอความช่วยเหลือตะวันตกที่จะจัดตั้งการผลิตบรรดาอาวุธร่วมกันในยูเครนอีกด้วย เซเลนสกี้นะครับได้ขีดเส้นใต้ว่ายูเครนต้องการการให้ทุนที่จะทำการผลิตบรรดาโดรนและขีปนาวุธนะครับอย่างรวดเร็ว ยูเครนนะครับยังได้เรียกร้องสำหรับการสิ้นสุดความก้าวร้าวของรัสเซียนะครับในฤดูใบไม้ร่วงนี้ สำหรับสันติภาพและความมั่นคงอีกด้วย บนส่วนของเขานะครับออสตินได้ประกาศนะบรรดาแผนต่างๆที่จะช่วยเหลือยูเครนทดแทนบรรดาระบบ S-300 และขีปนาวุธ R-27 สหรัฐนะครับได้ประกาศการจัดตั้งสำรองมากกว่า200ล้านดอลลาร์นะครับสำหรับการพัฒนาสงครามโดรนและอิเล็กทรอนิกส์ การเน้นย้ำใหม่นั้นนะครับต่อสันติภาพและการสิ้นสุดสงครามนั้นเนี่ยมาขณะที่ยูเครนสูญเสียแผ่นดินนะครับในทางตะวันออก รัสเซียกล่าวอ้างนะครับว่ายูเครนได้ทำให้ตำแหน่งต่างๆของพวกเขาอ่อนแอลง บนบรรดาแนวหน้าอื่นๆนะโดยการพุ่งความสนใจต่อการบุกรุกรานเคิร์ด สัปดาห์นี้นะครับประธานาธิบดีรัสเซียนะครับได้แถลงว่าการพูดคุยสันติภาพต่างๆมีความเป็นไปได้แต่นะต้องอยู่บนเพียงแค่พจน์ต่างๆของรัสเซียเท่านั้น ความต้องการของเซเลนสกี้นะครับที่จะกลับคืนบรรดาชายแดนต่างๆนะครับในปี 1991 ของยูเครนเนี่ยสู่ปกติดั้งเดิมนะครับไม่ถูกยอมรับนะครับต่อมอสโก การพูดคุยสันติภาพต่างๆได้ล่มสลายลงในปี 2022 เนื่องจากบรรดาความที่ไม่เห็นด้วยที่ไม่ได้ถูกแก้ไขระหว่างเคียฟและมอสโกนะครับนั้นข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับก็ ดูเหมือนว่านะครับตอนนี้ทางยูเครนนะโดยเซเลนสกี้พยายามจะเร่งเกมนะครับโดยพยายามจะปิดจบเนี่ยภายในฤดูใบไม้ร่วงนี่นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจบแบบไหนนะจบแบบยึดนะภูมิภาคเคิร์ดของรัสเซียแล้วมาเจรจาได้นะเพื่อต่อรองแผ่นดินนะครับหรือว่าถูกยึดนะส่วนใหญ่นะหรือสุดท้ายพ่ายแพ้สงครามนะครับหรือว่าทางตะวันตกจะส่งอาวุธใหม่เข้ามานะยิงโจมตีหนักเข้าไปในรัสเซียนะครับก็ตอบได้ยากนะครับ แต่ท่าทีเนี่ยในข่าวบอกว่าเหมือนเซเลนสกี้เหนื่อยแล้วอ่ะล้านะก็รู้สึกว่าอยากจะจบละสงครามความขัดแย้งเนี่ยนะภายในฤดูใบไม้ร่วงนะหรือภายในสิ้นปีเนี่ยนะครับก็ติดตามสถานการณ์นะครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ